เพลงไหนกัน
เย้
เพลงที่1หรือเพลงที่11ของคอนนี้นะครับ เฮ้ยนี่
เต้นลูกเดียว น้องไม่ได้ช่างมันเต้นไปก่อน อุ้ย
ปั๊ม เป็นไรครับ
เพลงอะไรรู้จักไหมลูกเพลงนี้
เกิดไม่ทัน
เพลงนี้พ่อ
ปั๊มแน่
น้องปามได้ น้องปาม
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรของใครครับพี่ปุ้ม
เพลงนี้นะคะชื่อเพลงควักหัวใจ
เข้าใจมากที่สุดตึ๊ด
นะ ของพี่ของใหม่ ของพี่ใหม่เจริญปุระค่ะ
นี่ต้องแยก
ออกมา ออกมาพี่สุด ครับโอ้เพลงนี้
เอาละเราไปฟังเพลงสุดท้ายกันเลย และอีกหนึ่งเพลงคือเพลงนี้ครับ
โอ้ยเจ๋งอ่ะเพลงนี้เจ๋งที่ฟังมาเพลงนี้เจ๋งสุดละ โอ้โคตรชอบเพลงเนี้ย
เพลงนี้ชื่อว่าเพลง ติ๊กตอกติ๊กตอกเพลงนี้ชื่อว่าเพลง เย้ถูกต้อง
ปั๊มหรือเปล่าวะ
เนื่องจากมีอยู่สองเพลงนะครับเราจะให้ตบกันใครชนะได้เลือกก่อน
ใครเลือกออกก่อนชนะ
ปั๊มผู้ชนะ
คุณครูปุ้ม
ค่ะ
จะเดินไปส่งให้เลยสองคนนี้ใครจะได้ไปเพลงอะไรนะครับ
เดี๋ยวดูให้แน่ใจก่อนนะ
เดี๋ยวผิดไม่เป็นไรพี่ผิดเอาใหม่ได้
อือฮึ
เออ
เรามีเพลงอะไรนะควักหัวใจ กับได้ยินไหม ควักหัวใจ
สรุปว่าน้องปั๋มได้เพลงได้ยินไหม
อ่ะงงเลยดิ
งงดิวี5ได้ยินเพลงได้เพลงควักหัวใจ
มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะตกลงตามนี้ได้ยินไหมเป็นของปั๋ม
อะไรอะปั๋มอะ ลงไม่เป็น
เดี๋ยว ยังมีเพลงพิเศษอีกหนึ่งเพลง